สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับHoukandBankอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวมือถือเก่าอีกหนึ่งรุ่น แต่ว่าไม่ได้เก่าแบบจริงจังนะ เพราะว่ายังคงวางขายอยู่หน้าเว็บ Apple อยู่ครับ เพราะว่าเป็น iPhone 11 Series นั่นเอง หรือว่าเป็นตัว standard ก็คือ iPhone 11 เครื่องนี้นี่เองครับ ซึ่ง 11 Series เนี่ยก็จะออกมาวางจำหน่ายพร้อมกันถึง 3 รุ่นนะครับ เป็น 11 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max ครับ ซึ่ง 2 รุ่นหลังเนี่ยถูกตัดออกจากหน้าเว็บ แล้วก็แทบจะหาสต็อกของมือหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่า iPhone 11 เนี่ยยังคงวางจำหน่ายอยู่ในช็อปปัจจุบันนะครับ รวมไปถึงช็อปออนไลน์ของ Apple ซึ่งสามารถกดสั่งซื้อหน้าเว็บได้เลย ก็หมายความว่ารุ่นนี้เนี่ยยังคงมีดีหลาย ๆ อย่างที่ Apple เนี่ยยังคงไว้วางใจ แล้วก็วางจำหน่ายจนมาถึงปัจจุบันเทียบเคียงกับ 12 ซีรีส์รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ดูก็มีจุดแข็งอยู่หลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของราคานะครับ ที่ปรับลงมาจนน่าเล่นมากขึ้นนะครับ เพราะว่า iPhone 11 ตัวนี้เนี่ยความจุต่ำสุดอยู่ที่ 64 จิกเนี่ยราคาปรับลงมาเหลือแค่ 22,100 บาทเท่านั้นเองครับ ก็ได้ iPhone ระดับสูงของใหม่ในราคา 20,000 ต้นๆเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้ในแพ็กเกจก็ตาม แต่เชื่อว่าหลายคนมีอะแดปเตอร์ที่มีคุณภาพสูงใช้งานเองอยู่แล้วมากกว่า 1 ตัวด้วยครับ ทั้งที่บ้านที่ทำงานก็standby พร้อมใช้อยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยก็มองข้ามได้เลยครับ รุ่นนี้จุดเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของขนาดจอนะครับ เพราะว่า iPhone รุ่นที่มียอดขายเยอะในทุกๆประเทศส่วนมากจะเป็นรุ่นที่จอใหญ่ นั่นก็รวมไปถึง iPhone 11 ครับ เพราะว่าจอเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง 6.1 นิ้วนะครับ ซึ่งก็จะใหญ่กว่า 10 แล้วก็ 10s แบบรู้สึกได้นะครับ รวมไปถึง 10R ด้วย โดยที่ตัวจอเนี่ยความละเอียดค่อนข้างดีครับ ถึงแม้ว่า panel จอเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบ OLED เหมือน 10 10s หรือว่า 12 ซีรีส์นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจอจะเป็น Liquid Retina ความละเอียดน้อยกว่า แต่ก็แลกมากับการจัดการพลังงานที่ดีกว่า แล้วก็ความร้อนของรุ่นนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครบ่นเรื่องร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบที่ทำงานด้วยกัน ถ้าจอความละเอียดไม่เยอะกินไฟไม่เยอะเครื่องก็จะไม่ค่อยร้อนด้วยนะครับ iPhone 11 ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ CPU A13 นะครับ ซึ่งเป็น CPU ที่ถือว่าณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยยังคงแรงมากครับ สามารถปรับ Max ได้ทุกเกมนะ เพราะว่า CPU ตัวนี้เนี่ยก็ถูกใส่มาพร้อมกันหมดเหมือนกันหมดทั้ง 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max นะครับ แล้วก็พร้อมกับ Neural Engine 3 นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการใช้งานต่างๆเนี่ยยังคงลื่นไหลแล้วก็สามารถอัปเกรดได้อย่างน้อยอีก 4-5 ปีเลยนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่แทบไม่ต้องฟันธงเลยนะครับว่าน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อครับ ก็ตามงบประมาณก็ว่าได้ครับ ถ้า 20,000 ต้นเนี่ย ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าเล่นอันดับต้นๆนะครับ ซึ่งราคาถ้าเทียบกับ iPhone 12 ซีรีส์ล่าสุดปัจจุบันเนี่ยมันจะอยู่ที่ 2 ค่อนปลายนะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนต่างมันหลายพันมากๆครับ ก็สามารถชั่งใจได้ครับว่าการประหยัดเงินเนี่ยแล้วก็ยังคงสามารถใช้งานในระดับสูงได้เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับบางคนมากกว่าหรือเปล่าครับ เพราะว่า performance อะไรต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าต่างกันไม่เยอะแบบอย่างที่คิดไว้นะครับ ถึงแม้ว่า benchmark แล้วก็ CPU ของตัว 12 เนี่ยแรงกว่าแน่นอน แต่ระดับแรงมากๆกับแรงมากเนี่ยผมมองว่ายังไงก็เหลือกินเหลือใช้ครับสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ส่วนระบบการทำงานต่างๆ ก็มาครบถ้วนแบบiPhone ในรุ่นสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Face ID นะครับ รุ่นนี้ก็ไม่มีปุ่ม Home เช่นกัน หรือว่าจอก็จะมี True Tone ให้เลือกปรับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้นานมากๆครับ ใครที่เคยประทับใจใน 10R แล้วอยากอัปเกรด แต่ว่าไม่อยากจ่ายแบบเยอะมากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่จอใหญ่แต่ว่าไม่กินแบตมาก แล้วก็อัปเกรดเป็นกล้องหลังคู่นะครับ ซึ่งกล้องหลังคู่ตัวนี้เนี่ยเป็น iPhone ที่อัปเกรดจากรุ่นเก่าอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าซีรีส์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็น 10s 10R นะครับ กล้องถ่ายเวลาแสงน้อยหรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะมี noise เยอะไปตามลำดับนะครับ แต่ว่า iPhone 11 ซีรีส์เข้ามาเนี่ยเซนเซอร์ใหม่ CCD พัฒนาให้ก้าวกระโดดขึ้น สามารถถ่ายภาพเวลาแสงน้อยได้ดีขึ้น ซึ่งหมายความว่า noise เนี่ยมันน้อยลง เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยมันก็จะมีความละเอียดที่ดีขึ้น โดยเฉพาะโหมด Portrait ที่เป็นโหมดที่คนใช้ iPhone ทั้งหลายเนี่ยชอบเวลาถ่ายกลางคืนเนี่ยสว่างแบบใกล้เคียงกับตาเห็นเลยนะครับสำหรับ Night Mode ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งมากๆครับสำหรับกล้องของซีรีส์ 11 รุ่นนี้ รวมไปถึงฟิลเตอร์ในการปรับแสงต่างๆ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะครับ รวมไปถึงการอัดวิดีโอที่สามารถอัดได้สูงสุดถึง 4K นะครับที่ 60 fps ก็สามารถหวังผลในด้านคุณภาพได้อีกเช่นกันครับ และสามารถทำงานจบหลังมือถือได้เลยครับ เพราะว่าแอปตัดต่อในเครื่องเนี่ยมันตัดต่อวิดีโอได้ง่าย แล้วก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ แบบเบื้องต้นได้สบายๆนะครับสำหรับคนที่หัดทำคอนเทนต์เนี่ยยังไม่อยากยุ่งยากกับอุปกรณ์วิดีโอ แล้วก็ การแปลงไฟล์หรือว่าทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยหลายโปรแกรมเนี่ยการเริ่มต้นด้วย iPhone เนี่ยทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายกว่าอยู่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนวัสดุที่นำมาใช้เป็นบอดี้ของ iPhone 11 ก็ยังคงเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าไซส์มันก็จะใหญ่ขึ้นมาตามขนาดของหน้าจอและที่สำคัญครับ ก็มีให้เลือกหลายสีเช่นกันครับ ใครที่ชอบสีสันแปลกๆ ก็สามารถลองเลือกดูหน้าเว็บได้ครับ ก็มีตั้งแต่ สีดำแบบเข้มจนไปถึงสีขาว สีแดง สีอื่นๆก็แล้วแต่ความชอบครับ หรือว่าจะ matching กับเคสต่างๆ ซึ่งเป็นจุดแข็งอีกหนึ่งจุดของ iPhone ที่สามารถเลือกซื้อ Accessory เพิ่มเติมได้ก็แล้วแต่ความชอบอีกทีครับ ก็โดยรวมถือว่าใครที่อยากได้เครื่องมือหนึ่ง จอใหญ่ในราคาไม่แพงเนี่ย ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น best choice เลยครับสำหรับ iOS นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นที่ประหยัดกว่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นiPhone SE นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น 10R ที่ยังวางจำหน่ายอยู่ แต่ว่า 10R กับตัวนี้เนี่ย มันต่างกันแค่ 3,000 4,000 ซึ่งผมมองว่าการเล่นตัวนี้เนี่ยระยะยาวมันจะยืนระยะได้ดีกว่าครับ ด้วยเทคโนโลยีของกล้องแล้วก็ ประสิทธิภาพของ CPU ที่ใหม่กว่าคนละ generation นะครับ ก็สรุปเป็นรุ่นที่น่าเล่นครับ และ ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่จะซื้อมือ2เนี่ยมันก็จะมีจุดให้ดูอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนที่ซื้อ iPhone 11 ล็อตแรกเนี่ยหลายๆเครื่องก็ทยอยหมดประกันไปแล้วเพราะรุ่นนี้เนี่ยก็วางจำหน่ายมาปีกว่า มันก็พื้นฐานเหมือน iPhone ทั่วไปนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องดู body ก่อน เพราะว่า body ของรุ่นนี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะแข็งนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นรอยง่ายเหมือนกัน ถ้าได้รับการกระแทกแรงๆเนี่ย มันก็จะบิ่นหรือว่าบุบเข้าไปหรือว่าเป็นรอยถลอกนะครับ ซึ่งการที่เครื่องมีรอยเยอะๆ นั่นหมายความว่าเครื่องเนี่ยผ่านการตกหรือว่าใช้งานสมบุกสมบันก็อาจจะมีอาการสะสมในระยะยาวได้ครับ หรือว่าถ้าเล็กน้อยอย่างเช่นรอยถลอกตรงรูชาร์จ ตรงข้างลำโพงนิดหน่อยพวกนี้อาจจะมองข้ามได้ครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับให้เราวางเสมอกับพื้นแล้วก็ดูด้วยครับ เพราะว่าบางเครื่องเนี่ยเวลาใส่กระเป๋ากางเกงแล้วนั่งทับบ่อยๆครับ ด้วยความที่จอมันใหญ่มันก็อาจจะบิดมุมใดมุมหนึ่งนะครับ ซึ่ง เครื่องที่ body บิดเยอะๆ แบบดูด้วยตาเห็นเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นจอหรือบอร์ดหรือแบตอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็พยายามหาเครื่องที่มันไม่บิดหรือว่าไม่งอ ส่วนเครื่องที่ตกเนี่ยถ้าตกเล็กน้อยก็ยังโอเคอยู่ พอภายนอกผ่านแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คเหมือนเดิมนะครับสำหรับ iPhone ก็ เช็ค True Tone ดูนะครับว่าสามารถเลือกปิดเปิดได้ไหม ถึงแม้ว่าจอ Copy รุ่นใหม่แบบคุณภาพสูงสามารถ ใช้ True Tone ได้ แต่ว่าถ้าเราได้เคยใช้ iPhone มาหลายรุ่นเนี่ยแล้วเห็นด้วยตาเนี่ยโทนสีมันก็จะมีความต่างอยู่บ้างครับ หรือว่าเข้ามาตรงหน้า Setting นะครับ เพราะว่าตรงหน้านี้เนี่ยส่วนมากพื้นมันจะเป็นพื้นสีขาว แล้วก็ลองเลื่อนๆดูครับ ว่าตรงขอบมันมีชมพูไหมหรือว่ามีเส้นไหมหรือว่ามีอะไรที่ผิดปกติไหมถ้าทุกอย่างโอเค ตรงนี้ก็ผ่านไปได้ อีกหนึ่งจุดที่คนซื้อ iPhone ทุกรุ่นไม่ควรพลาดนะครับ ก็คือตั้งแต่ iPhone รุ่น 6 รุ่น 7 เช็คตรงนี้ได้ครับ สุขภาพแบตเตอรี่ ถ้าเป็น iPhone 11 ที่ยังอยู่ในประกันส่วนมาก รุ่นนี้เนี่ยแบตเตอรี่มันลดน้อยมากนะครับ ถ้าใช้ไม่ถึงปีเนี่ยยังไงก็อยู่ที่แถวแถว 90 ค่อน 95 96 เลยครับ หรือว่าเครื่องที่ใช้มา 1 ปีกว่าๆเนี่ยก็ยังคงอยู่แถว 90 อย่างเครื่องนี้เนี่ยแกะใช้มาประมาณ 2 เดือนละยัง 100% อยู่เลยครับ ดังนั้นเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมีตัวที่เปลี่ยนแบตเตอรี่เท่าไหร่ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ จุดสำคัญเลยนะครับ และมีผลต่อราคาเยอะมากก็จะเป็นในส่วนของ Face ID นะครับ เราก็ตั้งค่าแล้วก็ทดลองปลดล็อกด้วย Face ID เลยนะครับ ก็ถ้าเครื่องทำงานด้วย Face ID ไม่ได้เนี่ย มันจะเกี่ยวพันกับองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ เพราะว่าพอ Face ID ไม่ได้ปุ๊บเนี่ย มันก็หมายความว่ากล้องหน้าอาจจะมีปัญหาหรือเปล่า หรือว่าโหมดถ่ายภาพบางโหมดอาจจะไม่ปกติอย่างเช่น ถ่ายเซลฟี่ธรรมดาได้ แต่ว่าถ่ายเป็น Portrait กล้องหน้าไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นต้น เราก็ต้องเช็คละเอียด แล้วก็เครื่องที่ Face ID ไม่ได้เนี่ย ปกติมือ 2 มันจะถูกกว่าเครื่อง standard 3-4,000 บาทเลยนะครับ โดยเฉพาะกับรุ่นสูงเนี่ยราคาห่างกันเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลยนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่การพูดคุยตกลง แล้วก็ราคาตามสภาพอีกทีครับ ก็เป็นรุ่นที่ยังไม่ค่อยน่าห่วง เพราะว่าออกมาใหม่โดยส่วนมากที่ผมซื้อเข้าร้านเนี่ย 95% เครื่องค่อนข้างสวยครับ ยกเว้นว่าเครื่องเคยเกิดอุบัติเหตุตกหรือจอแตกมานั่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ก็จะขายตามสภาพกันไปครับผมทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับสำหรับ iPhone 11 ก็ใครหาเครื่องมือหนึ่งที่ราคาไม่แรง ถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์เก่าแต่ยังถือว่าน่าลงทุนในระยะยาวครับ ก็ไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม HoukandBank ทุกๆช่องทางด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ